ลูกปืนนะคะ ตัวนี้เป็นลูกปืนล้อหน้า ล้อหน้า Honda Civic นะคะ Number DAC สามแปดเจ็ดสาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ KOYO ค่ะ แต่ว่ากล่องของ KOYO เขาชำรุดนะคะ แล้วเลยใช้กล่องที่เราขายหน้าร้านไปแล้ว ลูกปืนนะคะ ขายหน้าร้านไปแล้ว แล้วก็นำมาใส่ใหม่นะคะ โอเค สินค้าปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูค่ะ วัดวงเริ่มจากวงในก่อนนะคะ ลูกปืนล้อหน้านะคะ Honda Civic รุ่นแรกๆเลย สามสิบแปด มิลนะคะ เจ็ดสิบสอง มิล วงนอกนะคะ ความหนา อยู่ที่ สี่สิบ มิลพอดีเลยนะคะ เป็นของ KOYO นะคะ โอเค ตามนี้เลยค่ะ ลูกปืนล้อหน้าเขาก็จะง่ายๆนะคะ เราดูว่าหน้าตาโอเคเหมือนกันแล้วนะคะ แล้วก็วัดวงนอกแล้วก็วงในนะคะ ความหนา ในกรณีที่แบบ ไม่แน่ใจนะคะ แต่วัดชัวร์ๆนะคะ ดีแล้วนะคะ